สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะปั่นจักรยานกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูว่าปาโทจะพาลูกปั่นจักรยานไปทางไหนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้เราก็ปั่นจักรยานไปทางนี้นะคะ ทุกคน เอาวิดีโอ นี่ ทางนี้สวยไหมนี่ เป็นไงคะบรรยากาศดีไหม ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากันไปเลยเจอกันนะคะ เฮ้ยเป็นไง บรรยากาศ พาปั่นจักรยานเล่นนะคะ แล้วก็มาถึงดอกไม้สีเหลืองแล้ว มาเราก็ได้ ปั่นจักรยานกันเรียบร้อยแล้วเราจะได้กันจักรยานกลับบ้านแล้วนะคะ เราสองคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ รับชม การจัดปั่นจักรยานของเราสองคนคลิปนี้ก็เข้าแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณนะคะ มาเร็วๆ